ไปทีนี้เพื่อนๆขึ้นละ ทีนี้เราจะขึ้นแล้วนะ เราถ่ายทะเลเยอะแล้วเราก็จะขึ้นแล้ว bye bye ทะเล ทะเล bye bye เราจะขึ้นแล้วนะคะ ไปขึ้นแล้วค่ะ หัวทิ่มไปนะ หัวทิ่มน้ำไปนะคะ ไปค่ะขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นค่ะขึ้น ขึ้นค่ะขึ้น <laughs> ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ มาช่วยถือ ไหวใช่ไหม นับไปกี่ขั้นบันได นับไปนะคะ ถ้าไม่ไหวก็พัก ป้าปิงเอาอีกละเก็บกระถินอีกละ <laughs> เขาให้มาเที่ยวทะเลมาเก็บแต่กระถิน อะไรเนี่ย ฮะ
ระวังล้ม แม่ดูทางด้วยแม่
เขาให้มาเก็บ <laughs> เอาอีกแล้ว ความงกของป้าปิง
ดูทางด้วยแม่ เดินขึ้นน่ะมันจะล้ม
ดูกระถินดูกระถินกระถินเยอะมากเพื่อนๆดงกระถินค่ะ <laughs>
หินกะอาทิน
ดงกระถินค่ะ
เดินแม่เดินขึ้นดีๆเดี๋ยวค่อยอัดก็ได้มัน
ไม่เป็นไรไปได้
ชัน
จะถึงแล้วเนี่ย
มันลื่น
ขึ้นมาขึ้นมา ป้าปิง
เนี่ย เขาตกบันไดกันมาเยอะแล้วตรงเนี้ย
ป้าปิงพอแล้วป้าปิงจะเก็บอะไรนักหนาเนี่ยขึ้นมา โอ้
อ่ะไปพักผ่อนเขาขึ้นไปพักด้วย
แหม ดูเพื่อนๆนี่ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วค่ะ ยอดกระถินเต็มไปหมดเลย ขึ้นแล้วค่ะ อะไรกัด <laughs> อะไรกัดหน้า อ้าว <laughs> สองป้าหลานน่ะทำอะไรอยู่อะ
แม่เดินขึ้นไปแล้วเดินขึ้นไป
สองป้าหลานทำอะไรอยู่ โอ้สองป้าหลาน เก็บมาเรื่อยเนาะ ชมทะเลแสมสารนะคะ ที่วิหารวัดเขาแสมสารวัดหลวงพ่อดำค่ะ วิหารหลวงพ่อดำสวยมากจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทะเลกัน ที่ระยองนะคะ
A G C D ซึ่งไทยจำกัด
ไปขึ้นไปได้แล้วรอแล้ว
อ้าว
หิวแล้วแม่เร็วจะกลับบ้านแล้ว
ไปเลย <laughs> อ้าวป้าปิงไหวไหม ขึ้น
ไป
ไหวไหมคะ
ไหน
นับบันไดขึ้นมีกี่ขั้น
โอ้ยไทยเอาทะเลแสมสันก่อนเนี่ยไว้
ถ่ายแล้ว ถ่ายเยอะแยะแล้ว
เพราะว่าในไทยตัวมีทะเลใหญ่ๆ
เอาถ่ายให้ป้าปิงหน่อยอีฟเนี่ยป้าปิงยืนตรงนี้นี่หันหลังนี่อ่ะ
นี่เห็นทะเลแสมสารบ่อ่ะ
เออ นี่เอากล้องถ่ายรูปน่ะถ่ายให้แกแบบถ่ายเป็นช็อตน่ะ
ไปเห็นไหม แล้วส่งมา ถ้าเห็นตัวหนังสือให้
ถ่ายให้แกหน่อยถ่ายให้ป้าปิง
เอาขึ้นไปเลยแม่ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวถ่ายให้แม่ด้วย
เห็นไหมหอบ
น้อยหอบแล้วน่ะ
บอกอยู่พักเลย
หายใจลึกๆไว้ป้า
หอบแสมสาร
1 2 3สมสาร
แสมสารไม่ใช่แสมสาร
สวย
น่ะ
เนี่ยทีเดียวอยู่เลย
ถ่ายให้แม่มั่งดิอ่ะ
ทะเล
ป้าปิงไปถ่ายกับป้าปิงสองคนป้าปิงหันหน้ามา
หนึ่ง สอง สาม โอเค
ไป
ส่งเข้ากลุ่มเลย
ขึ้น เดินต่อ
ไปหาเอา ไปยืนพัก
น่นเห็นไหมเหนื่อยแล้ว ไออีฟ เอายาดมให้ป้าดมหน่อย
ไม่ต้อง
<laughs> ยาดมให้ป้าดมหน่อย มาแล้วขึ้นมาแล้ว5 นาที
จ้า
ถ่ายวิดีโอขึ้นมา
ปิงไหวไหมเนี่ยน่าจะเหลืองอีกไหมเนี่ย
<laughs> ฮึบ
โอเค แต่หน้าสดใสกว่าเมื่อวานนะป้า
เอ อ
เมื่อวานดูเหนื่อยๆเป็นเวียนหัว
ใช่
ฮึบฮึบแล้วมานั่งนี่ก่อน
อืม
มานั่งก่อน
โอเค
มาเติมสับปะรดไปสองชิ้น
เมียพ่อเขาหันหน้าหันหลังเดินขึ้นบันได กลัวจะเหมือนข่าวที่ออกเหลือเกินผู้เฒ่าตกบันไดคอหักตรงเนี้ย
โอ้
ตะกี้ไปเดินในวัดเชียงราย
ย
เขาว่ายน้ำไปไหน
หัวทิ่มดีเลย